we ความรักชังหวะสนุกสนุกไปให้แฟนๆได้ฟังกันแล้วล่าสุดนุ่มอจากบ้านเอเอต้อนวันทงชัยก็เปิดจองเอวผู้ร้ายปลอมให้ได้เจาะลึกเบื้องหลังการถ่ายทำกันค่ะซึ่งถ้าดูจากฉากและการแต่งองค์ทรงเครื่องของนักสแสดงแล้วนึก,กว่าหลุดเข้าไปอยู่ในเมืองเ<อ>ขาบ่ายอยยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวสำหรับนักสแสดงในเพลงนี้ก็ได้นุ่มๆอย่างโจ๊กอ,อัครินเอเอพิรวัตรและน้องเล็กสุดที่น,นันที่รับบทนางเอกสวมมาสสาวหวานค่ะแต่ก็ต้องมีฉากดวนปืนกับนุ่มอีกด้วยและค่ะโดยบรรยากาศในการถ่ายทำก็เป็นไปอย่างสนุกสนานตามประสา ซึ่งเพลงผู้ร้ายตัวปลอมนี้หนุ่มต้นเผยว่าเป็นเพลงที่มีความลาคล้ายเครื่องดนตรีเองที่ดูจะเป็นคนตรงๆกวนๆที่ภายนอกเหมือนกับผู้ร้ายนั่นเองค่ะเพลงซิงเกิลสองก็เพลงผู้ร้ายตัวปลอมครับเพลงนี้ก็ได้พี่โจ๊กแล้ะพีเอเอนะครับมาร่วมเป็นพระเอกมิวสิกนะฮะแต่ว่าจริงๆก็เล่นในคาบตัวร้ายสำหรับเนื้อหาจริงๆแล้วคือมันมาจากคอนเซปต์ของของนิสัยของผมคือคือจากตัวผมเองที่เป็นคาแรคเตอร์แบบพูดตรงๆกวนๆอะไรเงี้ยดูบางทีเหมือน อาจจะดูภายนอกเหมือนเป็นผู้ร้ายแต่จริงๆแล้วใครที่ได้มารู้จักจริงๆเราก็ไม่มีอะไรบางทีเราก็มีมุม่อนไว้เป็นปกติอะไรเงี้ยอ๋อของซีนของผมเป็นก็เล่นกับน้องเล็กน้องเล็กนะครับใช่แล้วก็มนก็นเล่นเป็นโนก็จะฝากเพลงผู้ร้ายตัวปลอมนะครับผมฝากในตัวแทนของาผู้ร้ายตัวปลอมองผมเองนะครับผมพี่โจ๊กพี่เอ,เอ,เอแล้วก็ <c oughs> ฝากน้องเล็กไปด้วยแล้วกันสำหรับเพลง B ตัวนี้นะครับผมเก็อยากให้ทุกคนนะครับลองติดตามดูว่า ภาพใน MV จะเป็นยังไงจะมีการสีสันแตกใหม่ยังไงแล้วก็บรรยากาศในการถ่ายทำจะเป็นยังไงก็ติดตามได้ครับผมผูรายตัวปลอมครับขอบคุณมากครับ ซิงเกิลน,นี้ต้องอดใจรอกันอีกหน่อยแล้วค่ะไม่นานเหล่าบรรดาแฟนคลับหนุ่มต้นได้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะมาทางด้านเรื่องของหัวใจของหนุ่มคนนี้กันบ้างค่ะซึ่งก่อนหน้าน,นี้เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าหนุ่มต้นนั้นกาลังคบหาอยู่กับสาวการ์ตูนอินิราที่พัฒนาความสัมพันธ์จากร่วมงานกันครั้งแรกซึ่งตอนนี้จากสถานะของหนุ่มต้นที่ยังคงไม่ฟันธงเรียกว่าแฟนแบบเต็มปากส่วนเรื่องของสาวการ์ตูนที่เคยวิวา์มาก่อนหน้านั้น,น,นอันนี้หนุ่มต้นบอกว่าอาดีตไม่เป็นอุปสรรคเลยแล้ค่ะนี่ มันต้องพูดติดตาเหมือนเดิมขึ้นมาถึงยังไงตอนนี้ก็คือเหมันก็ก็คุยกันไปเรื่อยๆนะครับปกติปกติก็ก็คือคุยคนเดียวเหมือนกันคือเราก็คือต่างคนต่างทํางานช่วงนี้คืออย่างที่ผมกำลังทําอัลบั้มอยู่เขาก็ทําธุรกิจของเขาไปเป็น กี่ยวกับคีมอะไรอย่างเงี้ยกาลังเริ่มต้นด้วยทุกอย่างมันเหมือนเรากาลังเริ่มเดินแล้วของผมเองก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นอัลบั้มที่เราทําจริงจังอะไรย่างเงี้ยคือต่างคนก็ต่างโฟกัสของเรื่องงานของตัวเองไปจริงๆอะไรย่างเงี้ยผมว่าอย่าเพิ่งเป็นถึงขั้นนั้นเลยเพราะว่าตอนนี้คืออะไรก็ยังไม่แน่ไม่นอนทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าก็คุยคุณเป็นแบบเพื่อนกันไปก่อนอะไรเงี้ยดีกว่าใช่ข่าวเก่าๆอย่างเช่นเขาเคยแต่งงานใครเคยแต่งงานมาแล้วหรืออะไรเงี้ยมันมีมีผลไหมโอ้อันนั้นอดีตก แสดงว่าจะพูดกใครคนหนึ่งอดีตไม่สําคัญคือผมว่าไม่อยากจะมองไม่อยากให้ใครใครก็ตามนะครับไม่อยากให้มองแต่ว่าภายนอกนะครับอยากให้รู้จักกันจริงๆซะก่อนถึงค่อายมาตัดสินใครนะครับตัวผมเองก็ตามหรือว่าใครก็ตามที่เขามีข่าวไม่ดีไม่ดีเนี่ยคือผมก็เจอมากับตัวนะว่าเฮ้ยบางทีเราก็เคยรู้สึกว่ามองคนเนี้ยไม่ดีจากข่าวรู้จักอะไรก็ตามที่มันที่มันผ่านมาแต่พอได้ได้เข้าไปคุยหรือว่าได้รู้จักจริง,รงๆแล้วเขาไม่เป็นแบบนั้น <c oughs> อะไรเงี้ยซึ่ง,ซ,งซึ่งเขาเป็นคนที่แบบ บางคนก็มีความความดีในตัวเองเยอะด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแม้จะไม่ค่อยมีเวลามาสวีดีนะเหมือนกับค่อื่นๆเขาแต่ถ้าหากมีความเข้าอ,อกเข้าใจกันจะเรื่องปัญหาเรื่องอดีตหรือปัจจุบันก็ไม่สามารถทําให้สั่นคลอนได้ค่ะเอาเป็นว่าเป็นกําลังใจให้กับหนุ่มต้นในเรื่องงานและเรื่องความรักด้วยกันแล้วกันค่ะ